เรื่องของที่ดินเขากระโดงของการรถไฟแห่งประเทศไทยมีการต่อสู้กันมาอย่างยาวนานผู้ที่ครอบครองพยายามยกเหตุผลอะไรต่างๆเพื่อที่จะมาอ้างสิทธิ์ที่จะอยู่อาศัยต่อไปในขณะที่การรถไฟก็ยังคงอ้างสิทธิ์ตามพระราชกฤษฎีกาเรื่องนี้มีความเกี่ยวข้องอยู่สองส่วนส่วนที่หก็คือผู้ที่เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหนึ่งคน มีการอ้างว่าตนเองนั้นมีบ้านพักอาศัยอยู่ในพื้นที่บริเวณตำบลอีสานอําเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์และเป็นพื้นที่พิพาทตามโฉนดที่ดินที่สารดีกาได้เคยมีคำพิพากษาว่าให้เพิกถอนโฉนดไปส่วนที่สองก็คือส่วนที่เป็นข้าราชการประจำในส่วนนี้จะแบ่งเป็นระดับค้าราชการ ที่เป็นพลเรือนและข้าราชการที่เป็นนักการเมืองข้าราชการพลเรือนก็คืออธิบดีกรมที่ดินและข้าราชการการเมืองก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไปดูส่วนแรกก่อนนะครับส่วนที่เป็นผู้ที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและมีบ้านอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่สาลดีการมีคำพิพากษาให้เพิกถอนโฉนดเรื่องนี้ มีคําชี้แนะหรือมีความเห็นที่เป็นบรรทัานจากคดีของคุณปารีณาไกรครุบว่าคุณปารีณาได้ครอบครองพื้นที่ป่าสงวนตั้งแต่ก่อนที่จะเป็นสอสอและมาเป็นสอสอตราบที่ยังเป็นสอสอก็จะคงยืนยันว่าที่ตรงนั้นเป็นที่ดินของตนเองจุดนี้เองครับที่ปปชอมองว่าเรื่องนี้ ผิดมาตรฐานจะริยธรรมอย่างร้ายแรงดังนั้นจึงเป็นกรณีที่ไปเทียบเคียงกับผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ที่สารดีกาพิพากษาว่าออกโฉนดมาโดยมีชอบดังนั้นปปชก็สามารถที่จะหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพิจารณาความผิดว่าด้วยเรื่องของการผิดมาตรฐานจะริยธรรมซึ่งจะต้องมีการดําเนินการเหมือนกับคดีของคุณปารีณาไกรครบุบและอีก ต่อมาในส่วนที่เป็นข้าราชการพลเรือนก็คืออธิบดีกรมที่ดินและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเรื่องนี้ต้องเทียบเคียงกับคดีเอาพายทําไมถึงต้องเทียบเคียงคดีนี้คดีเอาพายคณะกรรมการกฤษฎีการมีความเห็นว่าเจตนาของนายเนื้อมต้องการที่จะบริจาคที่ดินให้กับวัดแต่ปรากฏว่ามีคนพยายามที่จะแปลงสาร และเอาที่ดินตัวนั้นไปเป็นสนามกอล์ฟถึงแม้ว่าในเวลาต่อมาอธิบดีกรมที่ดินได้มีคำสั่งเพิกถอนโฉนดที่ออกให้กับบริษัทเอกชนเพื่อที่จะนำที่ดินของคุณยายเนื่องกลับไปเป็นของวัดแต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในเวลานั้นก็คือคุโยงยุทธวิชัยดิตไปกลับคำสั่งให้ที่ดินนั้นกลับไปเป็นของบริษัทเอกชนเหมือนเดิม นี่แหละครับคดีนี้จึงนำมาสู่การฟ้องในศาลคดีทุจริตและปรากฏว่าในคำพิพากษาของศาลคดีทุจริตพิพากษาบอกว่ามติของคณะกรรมการกฤษฎีิกาที่เคยชี้ว่าเจตนาของนายเนื้อมต้องการยกที่ดินให้กับวัดนั่นคือเจตนาที่ต้องการจะเป็นตามเจตนาของเจ้าของที่ดิน กรณีที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคือคุณยงยุทธไม่ทำตามมติของคณะกรรมการกฤษฎีกาถือว่ามีความผิดสารชั้นต้นสารอุทธรพิพากษาจำคุกสองปีไม่รอลงอาญาคุณยงยุทธวิชัยดิตต้องการต่อสู้โดยขอดีกาซึ่งปรากฏว่าสารดีกาไม่อนุญาตให้ดีกาทำให้คุณยงยุทธนั้น ต้องติดคุกเป็นเวลาสองปีตามคำพิพากษาของศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์นั่นก็คือกรณีที่ไปทำขัดกับมติของคณะกรรมาการกฤษฎีกาซึ่งมีผลตามกฎหมายตามมติคณะรัฐมนตรีทีนี้มาดูที่ดินเขากระโดงกรณีที่อธิบดีกรมที่ดินและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหากยังเพิกเฉยอยู่ เรื่องนี้แม้จะไม่มีมติของคณะกรรมการปริศดีกาแต่มีมติของคณะกรรมการปปชเมื่อปี2554มีคำพิพากษาของศาลฎีกาเมื่อปี2560-2561ยืนยันว่าการออกโฉนดในพื้นที่เขากระโดงตมบุอีสานอเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์นั้นเป็นการออกโฉนดโดยผิดกฎหมาย จะต้องเพิกถอนโฉนดต,ตามมติของปวชและมติของศาลฎีกาคุณผู้ชมครับเห็นการเปรียบเทียบแล้วใช่ไหมครับว่ากรณีที่ฝ่าฝืนมติปวชฝ่าฝืนมติหรือคำพิพากษาของศาลฎีกาจะลงเอยอย่างไรนับจากนาทีนี้เป็นต้นไปอยู่ที่อธิบดีกรมที่ดินอยู่ที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจะดำเนินการเพิกถอนโฉนด 5,083ไร่80ตารางวาให้กลับมาเป็นสมบัติของการรถไฟหรือไม่หรือจะยอมแลกชีวิตราชการเหมือนกับคดีเอาภาย